สวัสดีพี่น้อง วันนี้วันที่ 27 มกราพาพี่น้องเข้าป่า มาผจญภัยในป่าพี่น้อง ป่านี่ป่าเห็ดฟงเต้นโบรเบื้องน้ำเอเลเซเลวป่าใช่เลย มาเลาะป่ามาผจญภัยในป่า กับปีหารเป็นน้ำแข็งเบิดพี่น้อง มองนี้ได้มองเห็ดเผิงหวานออกนี่ โอ้ยมีแห้งมีแห้งเข้าป่าพี่น้องขึ้นหอดป่า ขึ้นหอดป่าแห้งมาหาอย่าง มีเด็กหน่อย25 ปีเรียนแพทย์อยู่กับลูกสาวใหญ่ มาเสียอยู่ป่าฟงเตนโบเนี่ยพี่น้องแต่วันที่16ตำรวจหานำหาบ่พ้อทุกคนเลยมานำหาสองคนนี่เพื่อพ่อ อยู่โรงเรียนเดียวกันกับลูกสาว มาเสียอยู่นี่แล้วพี่น้อง จักสิยั่งหรือจักสิบ่ยั่งแต่วันที่16บ่เห็นห้อยเลยไปลุยต่อจะข่อยนำหาสองคนนี่ หาพ่อ หาปีนเขามาพี่น้อง ปีนโขดหินมามาพออันนี้มาเก็บขยะ มาเก็บขยะ เห็ดอหย่างนี้ มาพอเห็ดเกือกมาไอ้ชะนี่ เห็ดเกือกมา เอ้ยเห็ดยาให้ชะนี่คอยมาพอเห็ดเกือกมาปื๊ดมีหลายแท้นี่นะปลังปะปะ ว่าอีต้มมาปักตู นี่เห็ดเกือกมา มันเนี่ยชะนี่ โอ้ยมันโลนเต็มอยู่นี่ เห็ดยา พะนะ เดี๋ยวเบิ่ง เพี่ย พุ่นอะหลายคักไหนแน่ อาจจะเนน้ำหันมาอยู่เมืองนอกได้เด้อพุ่นอะเต็มอยู่ <laughs> แข็งคือดื้อ อ่ะ เก็บถังขยะเป็นเบเธอได้เลยซักกับชาแมนน่ะป้าป้า ที่หัน
Mais tu peux attacher les élastiques, c'est pas grave.
เดี๋ยวกว่า
Je vais mettre ça dans le sac à dos.
มาเลาะหาเก็บขยะในโคกพ่อ มาหาคนเสีย เออ อันตรายอยู่ใส่กระไดพี่น้อง สิพอว่าคนเสียนี่สิวันที่16จังสัน อย่าเลยซักนะเฉย
Ah ouais, mais il y a les élastiques aussi, tu peux attacher ton sac à dos.
มาหาเฮ็ด pleurote champignon บ่มีบ้านข่อยบ่มีเด้อพี่น้องเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอัน นางลมนางฟ้าหน้าหนาวบ่มี เอาแผนที่มาพร้อม ว่าอย่าอยู่เลยซักกัน
Mais il y a ça aussi.
เศร้าหาหาบด้วยข่อยพี่น้องใครอยู่มีแดดเป็นเรื่องนี้พี่น้อง นี่เขาปลูกป่า มองนี่ป่า ป่าสงวน โอ้ปลูกต้นนั่นปนโอก พ่อ il est vivant chéri? Oui, il est vivant. ไปหาแล้วมาเบิ่งแล้วว่าตายพะนะมันบ่ตายเนี่ย มันนั่น parce qu'il fait froid chéri, regarde les branches tout vert, les petits bouts เนี่ยพี่น้องอันนี้ป่าสงวน เขาปลูก นี่แหละเมืองนอกเป็นหยังค่อยว่ามีต้นไม้ป่าอุดมสมบูรณ์เขาสงวนสูงบันไดเขาก็มา นี่ ทรงวีวังเสดีทรงป่ามอ อันนี้ต้นหยังนี่ อันนี้ เออต้นโอ๊กคือกันนี่ เมืองมองใดบ่มีป่าเขามากลมาป่าในนี่ พาพี่น้องมาเลาะป่ามือนี่พี่น้องจ้า มาชมป่าหมู่นั่นหมู่นั่นเป็นเบิดด้วยนะ หลายคักหลายแน่พี่น้องเฮ็ดยาเฮ็ดเกือกมาพุ่นอะ มาเกิดอยู่หม่องต้นไม้ตายเนาะเปิดสางหลางอยู่เฮ็ดได้นี่พี่น้อง เพียนี่บักไงเนี่ย มีแต่อันนี้แหละช่วงนี้เฮ็ดเกือกมาเนี่ยเอาไปเฮ็ดยา อ่อนซ่อน เดินป่า เห็ดไม่มีแต่มาเดินป่าโอ้ยเจ้าอุซีคือยาพ่อ พี่หาน มาเดินป่า เห็ดต่องามงามพี่น้องแต่แข็งคือดี พาดมางามแต่เห็ดต่อ นี่พี่น้องเป็นจังซี่คือเห็ดกระด้างเนาะ เออ เห็ดอีหยังล่ะพี่น้อง ไผหูบอกหน่อยเด้อเอาไปลาบได้บ่นี่ นี่พ่อ เห็ดต่อมาพ่อเห็ดต่อ คล้ายคล้ายเห็ดกระด้าง บรรยากาศในป่าฟงเทนโบร อันเหน็บหนาว แสนเศร้า เหงาสวง <laughs> เอาเดี๋ยวเอาเพลงบรรยากาศใส่ เอาเพลงไหนมาใส่